ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงวิชาภาษาไทยนะคะ ในชั่วโมงแรกนี้นะคะ เรามาทำความรู้จักกับครูผู้สอน แล้วก็เนื้อหาที่เราจะใช้สอนกันในเทอมที่หนึ่งนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปรู้จักกับครูผู้สอนก่อนเลยนะคะ ค่ะ คุณครูนะคะ ครูผู้สอนวิชาภาษาไทยนะคะ ชื่อจริงนะคะ ครูชื่อครูสุกิตา นามสกุลบุญคำนะคะ ชื่อเล่นนะคะก็คือครูฝนนั่นเองนะคะอ่าเด็กๆอาจจะเคยได้เจอได้เห็นหน้าครูฝนที่โรงเรียนบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้มาทำความรู้จักกันมากขึ้นในชั่วโมงวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะในชั่วโมงวิชาภาษาไทย มารู้จักเกณฑ์การให้คะแนนกันก่อนนะคะ เกณฑ์การให้คะแนนนะคะ ในวิชาภาษาไทยจะมีคะแนนเต็มให้นักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อย คะแนนเต็มนะคะ ก็จะถูกแบ่งเป็นดังนี้นะคะ หนึ่ง คะแนนเก็บระหว่างเรียนนะคะ ห้าสิบ คะแนน สอง คะแนนสอบกลางภาค ยี่สิบ คะแนนนะคะ และคะแนนสอบปลายภาคอีก สามสิบ คะแนนนะคะ รวมแล้วเป็น หนึ่งร้อย คะแนนนะคะ นักเรียนจะได้เกรดสี่นะคะ ก็ต่อเมื่อนักเรียนมีคะแนนตั้งแต่ แปดสิบ คะแนนถึง หนึ่งร้อย คะแนนนะคะ ยังไงครูฝนก็ขอให้เด็กๆมีคะแนน แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อย คะแนนไปเลยนะคะ เพื่อเด็กๆจะได้เกรดสี่นะคะ เรามาดูเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในเทอมที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ อ่า คร่าวๆก็จะมีดังนี้นะคะ อ่า เริ่มแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของชนิดของคำทั้งเจ็ดนะคะ ได้แก่คำนาม คำสรรพนาม คำกริยา คำวิเศษ คำบุพบท คำอุทาน คำสันธานนะคะ อันนี้จะเป็นชนิดของคำทั้งเจ็ดนะคะ ซึ่งเด็กๆได้เรียนผ่านมาแล้วตั้งแต่ป สี่ ป ห้า นะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อเราเรียนชนิดของคำจบแล้ว เราก็จะมาขึ้นในเรื่องของพยางค์นะคะ พยางค์ แล้วก็เรื่องของกลุ่มคำหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวลีนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปเรียนในเรื่องของประโยคนะคะ เรียนประโยคเสร็จเราก็มาทำความรู้จักชนิดของประโยคนะคะ ว่ามีประโยคชนิดใดบ้างนะคะ แล้วก็ต่อด้วยเรื่องของมาตราตัวสะกดนะคะ ซึ่งถือเป็นการทบทวนนะคะ แล้วก็จะมีบทอ่านเสริมในเรื่องของควายข้าวและชาวนานะคะ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะต้องมาดูนะคะว่าเวลามันขาดเหลืออย่างไรนะคะ เราก็อาจจะมีการเพิ่มเนื้อหาหรือว่าลดเนื้อหาลงไปได้บ้างนะคะ เล็กน้อยเนาะะสำหรับวันนี้นะคะ ในชั่วโมงนี้ครูก็เข้ามาแนะนำตัวแล้วก็แนะนำเกณฑ์การให้คะแนน แล้วก็เนื้อหาที่เราจะใช้เรียนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเข้าสู่บทเรียนกันในชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ